ท่าเรืออ่าวฟิลิปปินส์กลุ่มอาชญากรที่ต้องการตัวจากเกาหลีหลบหนีไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกตำรวจที่นี่จับได้อย่างง่ายดายหนึ่งปีต่อมาทั้งสองประเทศได้ลงนามในสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนอาชญากร สี่สิบเจ็ด คนจะถูกส่งกลับประเทศถูกพาตัวไปปูซานเพื่อรับการพิจารณาคดีโดยไม่คาดคิดมีสมาชิกในครอบครัวของคนตายอยู่ในฝูงชนเมื่อคุณเห็นศัตรูเขาตั้งใจที่จะจุดชนวนระเบิดผลที่ตามมาของสิ่งนี้ร้ายแรงมากมีตำรวจทั้งหมดเจ็ดนายและมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนในที่นั้นสร้างความกดดันให้กับประชาชนรัฐบาลทั้งสองยังได้เลื่อนวันคุ้มกันออกไปเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กังวลว่าจะเกิดขึ้นอีกคราวนี้เลือกผู้คุ้มกันล้วนเป็นตำรวจอาญาที่มีประสบการณ์มากมายนอกจากนี้ยังมีแพทย์และพยาบาลวิชาชีพร่วมด้วยแต่ถึงแม้จะมีการป้องกันที่เข้มงวดที่สุดก็ตามมันยังยากที่จะควบคุมไอสารเลวเหล่านี้หัวหน้าอาชญากรคือชายหนุ่มชื่อโดอิลไม่เคารพตำรวจเลยจัดการกับคนประเภทนี้กระบองตำรวจสามกระบอกทำลายความฝันที่จะเป็นฮีโร่มักเป็นการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดไม่นานคนร้ายก็ถูกพาขึ้นเรืออย่างรวดเร็วแบ่งห้องตามลำดับใช้กุญแจมือเพื่อใส่กุญแจมือภารกิจคุ้มกันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะรถไฟไม่มีกล้องตำรวจทุกคนต้องลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันหน่วยยามฝั่งก็พร้อมต้อนรับศัตรูเช่นกันจำเป็นต้องกำหนดตำแหน่งของเรือด้วยความมั่นใจหลังจากเตรียมทุกอย่างให้พร้อมแล้วเรือบรรทุกสินค้าค่อยๆออกจากท่าเรือแค่บรรยากาศแปลกๆบนรถไฟดูเหมือนเป็นการเตือนว่าจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในช่วงอาหารเย็นแพทย์ใช้ประโยชน์จากการขาดความเอาใจใส่ของพยาบาลแอบเข้าไปในห้องเก็บสัมภาระฉันคิดว่าเขาอยากจะแอบปรับปรุงมื้ออาหารฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีสัตว์ประหลาดกลับชาติมาเกิดซ่อนอยู่ที่นี่ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยหนอนไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรดูเหมือนว่าเขาตายไปหลายสิบปีแล้วแต่เขายังคงหายใจอยู่แพทย์พยายามระงับความรู้สึกไม่สบายทางร่างกายของเขาฉีดยานอนหลับที่เตรียมไว้เป็นพิเศษให้สัตว์ประหลาดไม่นานหลังจากนั้นเรือบรรทุกสินค้าก็แล่นเข้าสู่มหาสมุทรเปิดงานยามเข้มข้นยังทำให้ตำรวจรู้สึกเหนื่อยโดอินใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้พ่นลวดเหล็กออกจากคอของเขาจากนั้นก็เริ่มแสดงต่อหน้าตำรวจที่อีกด้านหนึ่งของตู้รถไฟพวกอันธพาลปลอมตัวเป็นพนักงานบนรถไฟก็แอบเข้าไปในโกดังเก็บของจิปาถะด้วยตำรวจไม่ได้คาดหวังอะไรในหีบผักไม้นี้มันคือปืนและกระสุนทั้งหมดพวกนั้นเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆแต่ก็ยังส่งเสียงดังอย่างไม่ใส่ใจเห็นคนถือปืนจ่อที่สะโพกตำรวจสายตรวจเริ่มตึงเครียดทันทีพวกอันธพาลไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดูเหมือนว่าเราทำได้แค่ดำเนินการก่อนเท่านั้นนักเลงฟุ่มเฟือยอย่างยิ่งกำจัดร่างกายให้สะอาดจากนั้นก็กลับห้องนักบินเขาฆ่ากัปตันโดยไม่พูดอะไรสักคำแล้วทำลายทุกสิ่งระบบสื่อสารและระบบเรดาร์เหลือเพียงสองคนที่ดูไม่ฉลาดนักสัญญาณรถไฟบรรทุกสินค้าหายไปหัวหน้าหน่วยยามฝั่งแดอุงกระทืบเท้าด้วยความโกรธแจ้งให้ผู้ใต้บังคับบัญชารีดาวเทียมทันทีคิดทุกวิธีทางในการถ่ายรูปบนรถไฟขณะนี้ตำรวจยังไม่ทราบว่ามีอะไรผิดปกติพวกเขาทั้งหมดคิดว่ามีปัญหากับระบบการสื่อสารมีเพียงตำรวจหญิงไดยอนเท่านั้นที่มีจิตใจละเอียดอ่อนหยิบปืนแล้วออกไปตรวจสอบในขณะนี้โดอินถอดกุญแจมือออกสำเร็จประสานลูกน้องไปฆ่าตำรวจ อย่ารอให้ตำรวจคนอื่นมาดำเนินการพวกอันธพาลปรากฏตัวอีกครั้งเผชิญหน้ากับกลุ่มที่สิ้นหวังนี้ตำรวจไม่มีอำนาจที่จะตอบโต้น้อยกว่าสิบนาทีก็แก้ได้ง่ายๆเหมือนเล่นฟันผลไม้ อีกด้านหนึ่งขณะที่ดายอนและหัวหน้าตำรวจลาดตระเวนอยู่ข้างนอกพบว่าพวกอันธพาลกำลังก่อวินาศกรรมเมื่อมองดูห้องโดยสารก็มีคราบเลือดทั้งหมดบางคนรู้สึกแย่ทันทีพวกเขารีบไปที่ห้องนักบินทันทีที่ทั้งสองฝ่ายพบกันพวกเขาก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีเวลาตอบโต้ถูกยิงเข้ารังผึ้งตรงจุดนั้นดายอนโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีรอหลังจากที่คนร้ายยิงกระสุนทั้งหมดเขาและผบ.ตประสานมือสังหารคนสองคนเพราะสถานการณ์ตอนนี้วุ่นวายเกินไปรองคนที่สองก็ถูกยิงทะลุไตด้วยภายใต้การสอบสวนของดายอนได้เรียนรู้ว่ายังมีโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมอยู่บนเครื่องตอนนี้ยังไม่มีใครสนใจคราบเลือดที่เหลือหลังจากการฆ่าตามท่อน้ำล้มลงบนสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดเลือดเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาปลุกเขาให้ตื่นจากการหลับไหล อีกด้านหนึ่งโดอินพาผู้คนไปที่ห้องเครื่อง ยังใช้กลอุบายอันนองเลือดเพื่อคุกคามกลไกหลังจากรู้ตำแหน่งของโทรศัพท์ดาวเทียมแล้วใช้วิธีเดียวกันอีกครั้งแก้ภัยพิบัติที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดโดอิลยังต้องการฆ่าหัวหน้าคนงานด้วยแต่ถูกผู้ชายชื่อจงดูหยุดไว้การตัดสินจากสัญชาตญาณฉันรู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมากหลังจากนั้นไม่นานคนของนายอำเภอก็วิ่งไปที่ตู้รถไฟเมื่อเห็นว่าโดอิลกำลังทำอะไรผิดอีกครั้งนายอำเภอผู้โกรธแค้นแค่อยากจะฉีกเขาออกจากกันห้องเครื่องเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดบนเรือตามหลักเหตุผลแล้วเราไม่ควรทะเลาะกันที่นี่แต่ทีมของโดอิลกลับเล่นสกปรก ว่ากันว่าเป็นการต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้แต่ได้รับการอัปเกรดเป็นการต่อสู้ด้วยศิลปะการต่อสู้สงครามดุเดือด ร่างสูงก็ลงมาสู่สนามรบ ทุกคนตกตะลึงทันที ทุกคนต่างหวาดกลัวกับพลังอันน่าสยดสยองนี้เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าสัตว์ประหลาดกลับชาติมาเกิดแม้ว่าจะไม่มีดวงตาก็ตามแต่สามารถสังเกตผ่านความร้อนอินฟราเรดได้พวกอันธพาลต้องการโจมตีผลก็คือคอของเขาถูกเฉือนสิ่งที่ทำให้ผู้คนกลัวคือสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนไหวไม่เพียงแต่มีพลังการต่อสู้ที่น่าทึ่งเท่านั้นเราไม่แยกความแตกต่างระหว่างศัตรูของเรากับเราด้วยซ้ำขอเพียงเป็นสิ่งมีชีวิตถูกเขาฆ่าอย่างทารุณทั้งหมดหลังจากการฆ่าอย่างโหดร้ายมาระยะหนึ่งแม้แต่โดอิลเมื่อกี้ก็ยังสู้ไม่ได้นอกจากนี้ยังเป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยงชะตากรรมแห่งความตาย เพราะการต่อสู้ทำให้เครื่องยนต์พัง ไม่มีแรงจูงใจในการจัดหาอีกต่อไปเรือบรรทุกสินค้าก็จอดที่ทะเลเช่นกันสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนไหวได้ยังคงฆ่าผู้คนอยู่เมื่อหัวหน้าตำรวจกำลังจะตายจงดูลงมือทันที กำลังต่อสู้อย่างไร้ผลจงดูเห็นชุดหมายเลขประจำตัวบนร่างของสัตว์ประหลาดดูเหมือนมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นเมื่อทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันดายอนยิงสองนัดเพื่อบรรเทาการล้อมด้วยการใช้โอกาสนี้ทุกคนจึงเสี่ยงที่จะหลบหนีถัดจากหน่วยยามฝั่งโดยการเปิดระบบดาวเทียมอีกครั้งในที่สุดแดอุงก็เห็นภาพเรือบรรทุกสินค้าคราบเลือดทุกที่พิสูจน์ให้เห็นว่ามีการต่อสู้ที่น่าสลดใจอย่างยิ่งบนเรือแดอุงรีบโทรหาผู้บังคับบัญชาของเขาแต่ได้รับแจ้งว่าตนมาที่ที่เกิดเหตุเป็นการส่วนตัวเพื่อแก้ไขปัญหาเราต้องนำอัลฟากลับมาอย่างปลอดภัยแดอุงเศร้าโศกแต่พูดไม่ได้แม้ไม่อยากไปก็ทำได้แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น ดวงตาของแดอุงเปล่งแสงแปลกๆแน่นอนว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดด้วยความสงบสุขบนเรือบรรทุกสินค้าอยู่ได้ไม่นานเกินไปสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดยังคงล่าและฆ่าต่อไปพยาบาลอยู่กับหมอทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากข้างนอกหาทางไปที่ประตูตรวจ แพทย์จึงวิ่งหนีด้วยความกลัวเพิ่งบังเอิญไปพบกับกลุ่มหัวหน้าตำรวจที่ซ่อนตัวอยู่เพราะฉันกลัวมากแพทย์บังเอิญเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่สัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดถูกทิ้งไว้บนเรือโดยเจตนาเพื่อทำเงินสกปรกเขาเพิ่งตัดสินใจที่จะเสี่ยงและลองดูทุกๆหกชั่วโมงเขาจะฉีดยานอนหลับให้สัตว์ประหลาดใครจะคิดว่าของเล่นชิ้นนี้จะตื่นขึ้นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเป็นบริษัททางการแพทย์ฉันได้ยินมาว่าคนเกาหลีมักถูกทดลอง เมื่อคุณรู้สึกสิ้นหวัง จู่ๆหมอก็จำได้ว่ามียาอยู่ในห้องเก็บสัมภาระสามารถออกไปมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ต้องดูในการเดิมพันครั้งสุดท้ายนี้บางคนพยายามระงับความรู้สึกไม่สบายทางร่างกายเดินผ่านโถงทางเดินที่เต็มไปด้วยศพไปที่ห้องเก็บสัมภาระอย่างระมัดระวังโชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางอยู่ในขั้นตอนการค้นหายาดายอนค้นพบเอกสารข้างในบันทึกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ประหลาดที่เป็นมนุษย์ชื่อจริงของสัตว์ประหลาดคือคิม เอช เอ คิว เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถูกจำคุกในสำนักงานผู้ว่าการเกาหลีเหนือเข้าร่วมในการรุกรานฟิลิปปินส์ของญี่ปุ่นหลังจากที่ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บและทุพพลภาพถูกนำตัวไปที่ห้องรับรองของศาลญี่ปุ่นที่จริงแล้วเป็นแผนกทดลองของมนุษย์ใช้เป็นพิเศษในการสร้างอาวุธคล้ายมนุษย์ผู้คนมีความสงสัยอย่างมากผลผลิตจากยุคสงครามเหตุใดจึงปรากฏบนเรือบรรทุกสินค้าขณะนี้แพทย์พบเอกสารรายละเอียดในคอมพิวเตอร์ได้เรียนรู้ว่าชื่อเล่นของวิชาทดลองนี้คืออัลฟาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เขาต้องผ่านการทดลองทุกรูปแบบในที่สุดก็มียีนเลือดหมาป่าแทรกซึมเข้าไปเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของวิวัฒนาการขั้นสุดยอดคิมฮาเคียวเคยเป็นอาวุธคล้ายมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดมีความไวต่อเสียงและกลิ่นเลือดอย่างมาก มีพละกำลังมากกว่าคนปกติถึงห้าเท่านอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลจากโปรตีนของเซลล์อีกด้วยปรากฏการณ์ความชราของร่างกายจะไม่ปรากฏอย่างไรก็ตามนัดเขาก็ไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นเช่นกันวันหนึ่งอาวุธฮิวแมนนอยจะสูญเสียการควบคุมออกไปนอกห้องเก็บสัมภาระขณะที่นายอำเภอเดินผ่านลิฟต์ไปพบว่าคนร้ายได้พบกับสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดเพื่อช่วยศัตรูเขาถูกบังคับให้ประกาศสงครามกับสัตว์ประหลาดรู้ชัดเจนว่าคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉันยังคงต้องการใช้ความสามารถทั้งหมดของฉันในการป้องกันมันนายอำเภอกัดแขนของสัตว์ประหลาดตียังไงก็ไม่ปล่อย แล้วดึงแขนลง หัวหน้าตำรวจใช้การกระทำของเขาเพื่อพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาในที่สุดแดอุงก็พาผู้คนวิ่งหนีก่อนลงจากเครื่องบินสมาชิกในทีมได้รับการฉีดยากระตุ้นอีกครั้งแต่สิ่งที่ทำให้ดายอนและคนอื่นๆโกรธก็คือคนเหล่านั้นไม่ได้มาช่วยแต่ทำลายคำพูดดายอนแค่อยากจะเถียงถูกแดอุงยิงสองนัด เห็นว่าอีกฝ่ายยังอยากจะฆ่าคนอยู่จงดูอดไม่ได้ที่จะลงมือในชั่วพริบตาเขาก็ควบคุมแดวุงเมื่อเห็นอย่างนั้นแดอุงก็เดาอะไรบางอย่างได้ทันทีแล้วสั่งให้ลูกน้องไม่กระทำการใดๆถอดเสื้อของจงดูออก พบว่าเป็นคนที่ทำให้เขาปวดหัวจริงๆ กลายเป็นเมื่อสิบปีก่อนเกาหลียังได้ทำการทดลองกับมนุษย์ด้วยจงดูเป็นหนึ่งในวิชาทดสอบ แต่เนื่องจากไม่มีทางที่จะทนต่อผลของยาได้ล้มลงเสียชีวิตในที่สุดการทดลองที่ล้มเหลวถูกนำไปที่ฟาร์มสุกรเตรียมเป็นอาหารสัตว์สำหรับการทำลายใครจะคิดว่าเขาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วเขาก็หนีไปแต่งงานและมีลูกใช้ชีวิตแบบคนปกติน่าเสียดายที่วันแห่งความสุขนั้นสั้นและสั้นยังคงค้นพบที่อยู่ของจงดูผู้นำคือแดอุง ภรรยาและลูกๆของเขาถูกทำร้ายอย่างทารุณ โดยไม่คาดคิดโชคชะตาจะทำให้ทั้งสองได้พบกันอีกครั้ง เมื่อทั้งสองฝ่ายกำลังจะสู้รบกันครั้งใหญ่ จู่ๆสัตว์ประหลาดที่เคลื่อนไหวได้ก็ปรากฏตัวขึ้น หันหน้าไปทางป่าที่เต็มไปด้วยปืนและกระสุน เขาดึงแผ่นเหล็กมาปอกเปิ้ง เหมือนหมาป่าวิ่งเข้าไปในฝูงแกะแล้วเริ่มฆ่าพวกมัน น้อยกว่าสองนาที สมาชิกในทีมตายหมดแล้ว แดอุงไม่ได้กลัวเลย เพราะในสายตาของเขา สัตว์ประหลาดชีวมอร์ฟิกนั้นไม่มีอะไรเลย แพทย์จึงถือโอกาสหยิบปืนหลบหนี ขู่นักบินให้ขึ้นเครื่อง ส่งผลให้คู่ต่อสู้ไม่กลัวเลย หลังจากดิ้นรนมาสักพักก็ไร้ผล ในที่สุดทั้งสองก็เสียชีวิต ถ้ามาจนถึงตอนนี้ มีเพียงจงดูและแดอุงเท่านั้นที่รอดชีวิต เมื่อศัตรูมาพบกันดวงตาของพวกเขาก็จะแดงก่ำ ทั้งสองไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระและเริ่มต่อสู้กันทันที แม้ว่าจงดูจะมีความกล้าหาญบ้างก็ตาม แต่เมื่อเทียบกับประสบการณ์อันยาวนานของแดอุง ความแรงต่างกันไม่น้อย คนสองคนต่อสู้กันจากภายในห้องโดยสารสู่ภายนอก แดอุงมั่นใจในชัยชนะแล้ว แต่เขากลับมีอาการคันปาก เริ่มล้อเลียนสมาชิกในครอบครัวที่เสียชีวิตของจงดู จงดูโกรธมาก ใช้มีดอย่างบ้าคลั่ง แทงแดงเข้าไปในตะแกรง อย่าลืมที่จะไล่ตามเรือและฟันต่อไปเพื่อกำจัดศัตรูให้หมด เมื่อมาที่นี่ด้วยเรือบรรทุกสินค้าไม่มีผู้รอดชีวิต เลนเคลื่อนตัวไปยังเกาะเล็กๆในฟิลิปปินส์ สถานที่แห่งนี้ซ่อนสำนักงานใหญ่ของการทดลองของมนุษย์ ดวงตาของเด็กชายเปล่งแสงแปลกๆ ทำให้เจ้านายขององค์กรเผยรอยยิ้มอันพึงพอใจเด็กชายคนนี้เป็นลูกชายของจงดู เป็นทายาทโดยกำเนิด ความสามารถของสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิด คุณค่าการวิจัยเท่าที่จะจินตนาการได้ แต่ทุกคนกลับไม่ตระหนักรู้ จองดูก็ถูกคลื่นซัดบนเกาะเช่นกัน Project Wolf Hunting ออกอากาศในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นหนังสยองขวัญแนวใหม่ที่สร้างสรรค์อย่างยิ่ง รายละเอียดการพัฒนา ทุกย่างก้าวช่างน่าประหลาดใจ ยังสามารถขยายโลกทัศน์ของคุณได้ น่าจะเป็นหนังอาชญากรรม ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพยนตร์ซอมบี้ชีวเคมี ทุกคนดูเหมือนตัวละครหลักเลย ทันทีที่บอกว่าความตายก็คือความตาย ใช้ซอสมะเขือเทศมากมาย ท้ายที่สุดก็ทำให้ผู้ชมมึนงง ราคาซอสมะเขือเทศในซูเปอร์มาร์เก็ตก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ฉากต่อสู้ก็เหมือนของจริงเลย แค่ดูก็เจ็บปวดแล้ว จากโปสเตอร์ไปจนถึงภาพยนตร์ล้วนแต่กระตุ้นความรู้สึกทางการมองเห็นอย่างมาก ในระหว่างการสังหารไม่มีใครรอดชีวิต หัวข้อประเภทนี้จะไม่มีวันล้าสมัย เอาละมาแล้วหนังวันนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ